เราอยากให้เขาอยู่กับเราได้นานๆได้ยังไง อันดับแรกนะคะ ครูศุลียังยึดมั่นในตัวตำราเรียนเนาะตัวตัวสื่อการสอนนะคะ สื่อการสอนที่มีคำศัพท์ แล้วก็มีรูปภาพเป็นสื่อการสอนที่ทำให้เราไม่เครียดเกินไปนะคะ แล้วเราสามารถบรรยายจากรูปภาพนั้นน่ะได้ เวลาครูศุลีให้นักเรียนทบทวนเรื่องคำศัพท์นะคะ เวลาเวลาเขาจะพูดเนี่ยครูศุลีบางทีครูศุลีจะให้เขาพูดเหมือนลักษณะแซนด์วิชนะคะคำว่าแซนด์วิชก็คือคำศัพท์ใหม่คำศัพท์ใหม่ แล้วก็คำภาษาอังกฤษ แล้วก็คำศัพท์ใหม่ เช่นคำว่าสวัสดี hello สวัสดี ให้พูดแบบนี้คือเขาพอเขาได้ยินนะคะเขาก็จะไปเชื่อมโยงกับเขาเอง มันก็เลยทำให้เขาจำได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้คือทริคของการเรียนเรื่องคำศัพท์ อืมเอ่ออันนี้เป็นเรื่องคำศัพท์เนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราประเมินนักเรียนนะคะว่าเขาเป็นใครอ่ะ แล้วเราเป็นใคร อีกอย่างหนึ่งก็คือหัวข้อ หัวข้อที่เราให้ให้นักเรียนเรียนนะคะ เขาจะสนใจไหม คือเวลาเราเตรียมบทเรียนอ่ะ จริงๆแล้วเราก็เตรียมแหละ เพียงแต่เอออ่านบทเรียนเนี้ยมันเหมาะกับกับเขาไหม แล้วก็บางทีนะคะ มันเป็นเรื่องของช่วงเวลาด้วยว่า นักเรียนเราพร้อมแค่ไหน คือเราฟิกเวลากันใช่แหละ ตอนเช้าเรียน แต่ว่าพอเขามาถึงอ่ะ เขาอาจจะแบงก์อะค่ะ เขาอาจจะไม่ไม่พร้อมสำหรับวันนั้น แต่เขาก็อยากมาเรียน เราก็ควรจะดูหัวข้อเรานิดนึงว่ามันมันหนักเกินไปหรือเปล่า หรือเราควรจะปรับ อันนี้เป็นเรื่องของความยืดหยุ่นนะคะ ซึ่งครูศุลีค่อนข้างยืดหยุ่น เพราะเรามีบทเรียนอยู่ในมือแล้วหลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นว่าเอ้ยเราเตรียมอันนี้มาเอานักเรียนไม่พร้อม เราสามารถยกอย่างอื่นขึ้นมาได้ อันนี้มันเป็นเรื่องความพร้อมของเรา เพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณครูนะคะ เตรียมความพร้อมของตัวเองเรื่องเรื่องสื่อการสอนไว้อืม